วันนี้เราก็สิมาเก็บผักติ้วกันเด้อค่ะ
เออ
อืม
อ่า นี่เห็นนะ ยอดเตี่ยวนี่เห็นไหม ยอดอ่อนๆนี่ ยอดอ่อนๆเอาไป แกงใส่ เห็ด ยอด
อืมแล้วก็สิมาเล่นนำงัวน้อยนำ
ไปปลาเก็บแล้ว อันนี้ไปเด็กก็หน่อย
นะคะ งัวน้อยตาฮักตาฮัก น้องก้าวเจริญ จักน้องสิให้เราถ่ายบ่ อืมน้องก้าวเจริญนะ โอ้ยให้จับนะเด้อ ให้ฟังเอ้าน้องหนีเฮา เศร้ามาก นะคะก้าวเจริญ อือหือเขินสาว น้องน่ารักมากนะคะ เสียงเบาแน่นิดนึงเพราะว่า ได้ทอพี่อีหลีค่ะเสียงแหบมาก อืม วิวสวยมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูวัวฝรั่ง น้องเป็นวัวฝรั่งของเรานั่นเอง น้องชื่อ ว่า มาพี่ น้องก็อยากเล่นกับเรานะคะ แต่น้องเล่นได้เท่านี้นะ แล้วก็แขนไปไม่ถึงโอ้ยมือทำไมป้อมมาก น่ารักมาก วันนี้ก็จะมาขวิดเรา มือบวม เราพาไปชมสวนกันนะคะ นี่ก็คือ สวน จะสวยๆ
อืม
เดี๋ยวเราเอาไปให้แม่ประกอบอาหารกัน
โอเค
ใจก็เลยเอาอีกจักน้อยด้วยค่ะ
เห็นมันอ่อนๆ มันก็แก้วกับแซ่บ แก้ว สด
อืม
ขั่ว
วิวบรรยากาศงาม
แก้วจำกับแก้ว
ด้วยค่ะ
อ่อนๆ
อืมผักติ้วงาม
ติ้วอ่อนมากเลยเอาอ่อนๆเลย
โอเคค่ะ
โอ้ ป้าดบักส้มโอ <laughs> บักม่วงยังกับป้านี่อาทูนปะ
อาทูอาทูอีทู
อุ้ยเอาไว้กินซุกไว้กินซุกพุ่นน่ะ
แซ่บเลย
ป้าดมาบักไงกันปะ
แซ่บแห้งบักม่วงอันนี้แซ่บแห้ง
อืม เนี่ยของบอสสุทิน <laughs> บอสสุทินปลูกยังก็ได้กินแล้วสิมาเอาแก้วขมิ้นพุ่นหน่อยนึงอยู่ทั้งๆพุ่น
นี่เด้นี่ ออกสีห่วงแล้ว
ปีเดียวมันบอกกับป้าเอามาใส่
งามขนาด แม่นเจ็ดสิบบาทคุ้มขนาด
มาใส่ปีเดียว <laughs> ว่าซื้อ
อืม แม่สิบเอ็ดหน่วย
ตัวสวนใหญ่สวนใหญ่นี่ปลูกมีแต่หมากใหม่ขึ้นเบิดทุกต้นเลยเนาะอืมนั่นน่ะ
งามคือหยังนี่
ป้าด ชมสวนชมสวนพุ่นน่ะ
อันคันบ่ลมแห้งน่ะมันสิหลายกว่านี้หลายหลายหน่วยน้อยมันน่ะ
อาทู หมากหน่อยมันคูนบ่
ดกปีนี้นะมันลมแห้งก็เลย
พุ่นน่ะอืม อันนี้ห่อไว้จะกินสุกหน่อยนี่พุ่นน่ะเบิ่งนี่
โอ้ โพดอีหลีอันนี้ อันนี้เป็นก้อนหมู่
พุ่นน่ะ ป้าด หน่วยใหญ่ มันทำเอาแก้วขมิ้นแก้วขมิ้นก็ร้อยสุกบ่นี่เฮ็ดจังไหน
อันที่สุกแล้ว
สิสุกแล้วเดี๋ยว
สุกแล้วก็มี ก็กินไปนำ
สองหน่วย
เอาเอาเอาไปกินหลายๆหน่อยเพื่อที่หม่ำนะ
อีตรวจตัดเดี๋ยวนะ
กินมาแซ่บ
นี่ แก้วขมิ้น
อันนี้คือเอาลงไปนะ
หนึ่งลูก เอาสามนะไปซีหม่ำน้ำ
เอาเอาไปกินเลยเอาไปสามสี่หน่วย
โอ้ย ลูกข่อยกับประเด็นอันนั้นเสย เอาสามนะ
ติ๊กมันติ๊กมันกล้วยอีหยังที่เอามาตอนนั้นพี่กายนั่น
กล้วยตานี่
บ่แม่นนี่
กล้วยในอ๋อที่มันเป็นต้นด่างๆบ่ด่างบ่
บ่แม่นหน่วยมันน่ะสุกก็สีเหลืองแต่เนื้อมันน่ะแน่นแน่น
อ๋อ
หวานหวาน แซ่บ
ติติออกมาอันบ่
แบบว่าสุกอันสุกเละๆอันแบบว่าสุกถ้าแม่นกล้วยอื่นน่ะมันสิเละแม่นบ่อันนี้เนื้อยังแน่นแต่ว่าหน่วยมันน่ะสิสีเหลือง
หมากหมากหมากมันเป็นเหลี่ยมบ่
บ่ มันเป็นคือกล้วยหอมเขียวนี่ล่ะแต่
โอ้อันนี้อันนี้จะเว้ยบ่
เขียวใหญ่
เขียวใหญ่อ๋อม่วงเขียวใหญ่ เขียวใหญ่คือจังอยู่สวนหน่อยเฮาตัวนี้เนาะ แต่อยู่สวนหน่อยสวนหน่อยปีนี้คือบ่ออกหึ
แม่น เอามันมันมันเป็นเพลี้ย
อืม
มันเป็นดอกดำๆแต่ว่าอยู่ทุ่งบ่เป็นบ่เป็นจักต้น
แต่ถ้ามันบ่มีเพียมันก็จะบ่มีเด้อป่ะ
แม่นบ่
จ้ามันก็จะบ่มีถ้าสวนเฮาบ่มีเพียมันก็จะบ่มี
อันนี้ก็เป็นแบบบ้านเด้อค่ะ บ้านน็อกดาวน์เนาะค่ะ บ้านใหม่ของคุณป้าเราเด้อค่ะ ที่สิเอามาลงนา
ที่ไปทะลง ทะลงบ้านของบอสค่ะ <laughs> อันนี้ที่ที่ณจุดนี้ณจุดนี้เดี๋ยวแม่ดูตรงนี้ก่อนนี่ เตรียมที่ไว้ มาปรับที่ไว้ ลงบ้านลงบ้านของป้าสุ เอามาเก็บเบอร์รี่นี่ นี่หน่วยนึงนี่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 
โอ้ยเบอร์รี่พุ่นน่ะบลูเบอร์รี่
อืมเอ้า
พุ่นมังม่อนน่ะหลายคือหยังนี่
นี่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 หน่วยนี่นี่นี่ไปเบิ่งบักม่อนกันไป แบล็คเบอร์รี่ มาเบอร์รี่ไอ้ละเธอเอาลูก พ่อใบเตยว่าอยู่ มันมีหมากอยู่เด้หั่นดอก
โอ้ยหลายกว่าดอกมึงเห็นมัน
เอา
มีหลายเก็บมา
นี่เด้ลูกอุ้ย
หลายคือหยังนี่
อุ้ย
นี่อยากกินอ่ะ
เอามันทันได้สุกดี
กินหลด เอ้า
อืมอ่ะอืมอืม
เอามันหล่นหมดแล้ว
มันโดนเหรอป่ะ
หล่นหมดแล้ว
อืม
อันตัดมันแล้วเพราะมันโป่งขึ้นบ่
มันเลยขึ้นมาเห็นบ่
มันก็เป็นหน่วยเต็มหนึ่งเป็นแดงๆอยู่แม่น
มันเป็นพันธุ์หมากกันบ่คะนี่ ป้าตัดไว้เขาจะไปเฮ็ดไว้ นี่เด้ ความจริงต้องให้มันแดงเด้ต้องให้มันดำเด้
มันดำมันจังสิหวานหน่วยใหญ่แฮง
แม่นจ้ะ อืม พันหมากอืมอืม
ตัดออกแล้วขึ้นมานี่มีแต่หน่วยมันขึ้นเป็นน้ำอยู่นำจังซี่
ต่อไปเฮ็ดแยม
เบิดแล้วเนี่ยมันหล่นเบิด
นี่เด้ลูกให้ไอเบียร์นี่
เอาน้ำอ่ะ ไม่เอา อ่ะกิน
<laughs> อีหลากิน
มันส้มมันบ่มันบ่ดำแต่ว่ามันสุกก่อน
อืม ไป
อ่ะเกือบ
ไปเฮา
นี่ล่ะนี่ล่ะกล้วยแบบนี้
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของของช่างเด้อค่ะ ที่ว่าคุณป้า กับลุงกำนันเนาะค่ะ โทรคุยกับช่างแล้ว จองแบบบ้าน เลือกแบบบ้าน แล้วก็สิมาเบิ่ง มาเบิ่งโรงไม้ของช่างค่ะ ที่แรกตั้งใจก็สิมาเบิ่งแบบบ้าน นึกว่ามีบ้านตัวอย่างให้เบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นบ่มีค่ะ เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ขายไป เฮ็ดแล้วก็ขายไปค่ะ ก็สิมีบ้านน็อกดาวน์ของช่างอยู่หลังหนึ่งล่ะค่ะ ที่เป็นทรงโมเดิร์นเนาะค่ะ แต่แบบที่ป้าเลือกก็จะเป็นบ้าน ทรง เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เป็นบ้านน็อกดาวน์เนาะค่ะ บ้านไม้ทรงไทยนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าก็สิเป็นประยุกต์มาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพากันขับรถมาที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ มาตรงโรงงานของช่างนี่ล่ะค่ะ ช่างเพิ่นก็ ก็กำลังไสเสาเตรียมไม้ไว้อยู่เด้อค่ะ ในส่วนของแบบบ้านป้าเนาะค่ะ ที่ป้าเพิ่น
สวัสดีค่ะ
เพิ่นได้โทรคุยโทรจองกับช่างไว้
มาชมมาชม
อ่า อันนี้ก็เป็นบริเวณพื้นที่
อืม
ในการทำงานของช่างค่ะ ช่างเพิ่นก็เก่งเก่งเดะค่ะ เฮ็ดแบบได้ทุกแบบเลยค่ะ ขอให้สั่งมา ขอให้แจ้งมาว่าสิเอาแบบใดค่ะ ราคาก็ ก็ถือว่าโอเคนะค่ะ ในการ ในการสั่งซื้อบ้านน็อกดาวน์เนาะ บ้านแบบนี้ก็มีข้อดีหลายอย่างเดะค่ะ สำหรับข้อยคิดว่านะ คิดคิดเบิ่งแล้วเนาะค่ะ กับป้ากับลุงกำนันนี่คิดเบิ่งแล้วว่าก็มีข้อดีหลายอย่าง คือเพิ่นก็จะสร้างเสร็จตรงนี้เลย ในทุกแบบทุกส่วนเนาะค่ะ แล้วก็ยกไปประกอบในที่ของเรา ส่วนในที่ของเราที่ที่ถ่ายให้เบิ่งแต่ตอนแรกนะคะ
หมาเดินตามก้นป้าสุ
ที่ที่อยู่ อยู่สวนป้าอยู่นาป้าเนาะค่ะ เราก็มี มีหน้าที่เตรียมดินค่ะ แล้วบัดนี้เราสิก็ลงคอนกรีตไว้เด้อค่ะ ไว้ท่าเตรียมพื้นที่ไว้ท่าให้ช่างเนาะค่ะ ช่างก็สิบอกเราเด้อค่ะว่าเราต้องใช้พื้นที่เท่าใด ขนาดเท่าใด
อืม
อืม บ้านของป้านี่ก็สิมีเสาทั้งหมดสิบห้าต้นค่ะ นี่ล่ะค่ะเสาในส่วนบ้านของป้าแล้วก็ไม้ตรงนี้ค่ะ ไม้โครงของบ้านเนาะค่ะ ไม้โครงไม้ในส่วนของ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เอิ้นโครงนั่นล่ะเนาะ ข้อยก็เอิ้นบ่ถูกเนาะ ก็เป็นไม้ที่ช่างเพิ่นเตรียมไว้ค่ะ เราก็มาเบิ่งเนาะค่ะ ก็น่าจะรวมรวมเดือนนะคะ น่าจะเป็นรูปเป็นร่างสำเร็จยกไปได้นะคะ เดือนกว่าๆ เห็นช่างเพิ่นว่าเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดสิมาถ่ายอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะ สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้ช่างเพิ่นก็ให้มาเบิ่งจากบ้านตัวอย่างของเพิ่นเด้อค่ะ บ้านของช่างเองนี่ล่ะ ว่าประมาณเสาก็สิขึ้นสูงประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าเป็นเสาของบ้านอีหลีนี่ที่ที่เฮ็ดไปก็จะประมาณแปดสิบเซนค่ะ แต่ถ้ารวมปอกหรือว่าฐานของเสาเข้าไปแล้วนี่ก็จะรวมๆความสูงประมาณร้อยยี่สิบเซนว่าซั้น
เข้าไปกวาดทำความสะอาดได้อะนะ
ใต้ถุนเราก็สิเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ได้นิดหน่อย <laughs> อาจจะไว้เก็บของหรือจั่งใดเข้าไปทำความสะอาดได้นะคะ หรือว่าเก็บไว้โล่งๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็ถือว่าความสูงในระดับหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบค่ะ แบบต่างๆเนาะ แต่จั่งใดเราก็
แต่เราชอบแบบนั้นมากกว่ามันดู modern ด้วยตัวนั้น
คุณป้าเพิ่นก็สรุปแบบแล้วเด้อค่ะว่ามันสิเอาแบบใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ลองเบิ่งแบบอื่นๆนะคะ
ลูกกงก็เอาลูกกง
ลองเบิ่งแบบอื่นๆเพื่อต่อไป
ทางเหนือเนาะ
เราอยากได้อีกจั่งซี้นะคะ
อากาศเย็น
เพื่อเราโชคดีมีเงิน อันนี้แบบนี้ลุงลุงมักแบบนี้ค่ะนี่
ม่วนม่วนหมู่
แบบนี้ นี่ลุงว่า modern modern ร่วมสมัย
ปกติมันอยู่สองแสนห้า
อืม
แต่เฮ็ดแต่ขาย
เบิ่งแบบต่างๆค่ะ ที่ช่างเพิ่น
บ้านมันอยู่สองแสนถึงแสนแสนแปด
เฮ็ดส่งลูกค้าไปเด้อค่ะ
พอนี่เลย
ถือว่าฝีมือเพิ่นดีอยู่ค่ะอืม
แสน
มีหลายแบบ หลายราคาค่ะ หลายแบบหลายราคาค่ะสิเอาทรงไทยเลย
หลายไส้หลายขนาด
สิเอา modern เลย เอาร่วมสมัยเลย หรือไทยไปเลยก็มีค่ะ นี่หรือสิเป็นแบบยกสูงแบบนี้ค่ะ ราคาก็ล้านกว่าๆพู้นล่ะค่ะตัวนี้
แม่น
สรุปแล้วคุณป้าเพิ่นก็เลือกแบบนี้เด้อค่ะ ซึ่งได้แจ้งกับช่างไปแล้วเนาะค่ะ แล้วเราก็ได้จัดเตรียมพื้นที่ในการที่สิลงบ้านไว้แล้ว จั่งใดก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะเน้นย้ำเด้อค่ะว่าหม้องพื้นที่เตรียมไว้นี่เป็นของคุณป้าเด้อค่ะ
ที่จะลง ลงบ้านกันบอจ้า
คุณป้าเพิ่นสิเฮ็ดบ้านเนาะค่ะ
ที่
คุณป้าเป็นพี่สาวของลุงกำนันเนาะค่ะ บ่แม่นบ้านข้อยเด้อค่ะ
จุดนี้
คุณป้าสิมาเฮ็ดบ้านอยู่นี่เนาะค่ะ
เดี๋ยวแม่ดู
จั่งใดก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งกันเรื่อยๆเด้อค่ะ
ตรงนี้ก่อน เตรียมที่ไว้
ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ปรับที่ไว้
ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
ลงบ้าน ลงบ้านของป้าสุ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อค่ะ
เอามาเก็บเบอร์รี่นี่
ขอบคุณค่ะ
เก็บไว้ในนี่นี่
สวัสดีค่ะ
อืมเอ้า